สวัสดีจ้า คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วน สิมาคั่วพริก กินกับปลานึ่ง แล้วก็แบ่งตำน้ำพริกปลาทูเค็มกับปลาทูนึ่งเด้อจ้า มื้อนี้ยายพาไปเก็บผักขมเด้อจ้าพี่น้อง
เก็บอันนี้คั่วพริกไว้แล้ว มาเก็บผักเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีค่ะ
เออ ให้ลูกสาวเก็บผัก หลังอันนี้ยายเก็บไปฝากหมู่เขา แล้วยายก็สิไป ยายอยากกินเอง ยายเลย <laughs> มาเก็บไปลวกแจ่วเด้อจ้า นี่งามงามเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาเก็บ
เออ
นำกัน
เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ตะเว็นกำลังจะตกดิน นี่ ยายก็ค่ำแล้วได้นี่ ยายเอาไปกินข้าวแลง หิวข้าวแลง หิว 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 วี วีกับวี ให้ล้างกับอันนี้เลยไหม จะก็ไปล้าง เออ นั่น ให้ฮากขาวอัวชัวเลย เห็นบ่พี่น้อง ไก่สิพอหรือยัง เก็บอยู่นี่เด้อ
จ้า
ยายก็สิไปเฮือนก่อน
สิค่ำ นี่เด้อจ้า ลอกบัวแล้วจ้า ต้นผักขมกะกำลังล้างเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวจักหน่อยต้มน้ำล้าง เอ้ย ลวก <laughs> สายบัวเพิ่นเอามานึ่งใส่ปลาเด้อจ้านี่ ตัวสดกะสด
เออ โอ้ เปื่อยดี
นี่คั่วพริกเด้อจ้าเด้อนี่ คั่วพริกเนาะ ตำใส่ปลาทูเค็มแล้วก็ใส่ปลาทูนึ่ง ปลาทูนึ่ง
ปลาทู ปลาทูหยังเกาะ
ปลาทูนึ่ง
ปลาทูนึ่ง
กับปลาทูนึ่ง
อย่า
นี่นึ่งปลาด้วยจ้ะ เทใส่ถาดแล้วพร้อมเสิร์ฟ น้ำพริกปลาทูเค็มกับปลาทูนึ่ง เสร็จแล้วเหลือแต่ใส่น้ำ พร้อมเสิร์ฟจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง
แซ่บๆ
เขาพี่น้อง
ตัวนี้น่องงัว ตัวนี้ป่นจินี่
ป่น
น้ำพริก น้ำพริก
น้ำพริก
น้ำพริกปลาทู
นี่พี่น้อง
มา มา มาพี่น้อง
แจ่วบักถั่วพูพี่น้อง
มา มากินด้วยกันมา แล้วเจ้าเขาน้อยๆ เอาผักเยอะๆ เอาผักเยอะๆ เอาหน่อยมา มา
นี่นะ
แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บ
กินมีแต่คนข้างๆ เนาะพี่น้อง
คือแบบบานๆ เนาะพี่น้องเนาะ
แต่มาเลยเนาะพี่น้องเอ้ย
ใส่นี่มันขึ้นเลยเหรอพี่น้อง
ครับ
ง่ายดิ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ผักบัวโลกกลางเว้นพี่น้อง สายบัว
แบบนึ่งกันอยู่ในนี้เด้อจ้ะ นึ่งปลา
มา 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 พี่น้อง จ้ะ
พี่น้องกรอบ
เขือมันสวน
มา ยกนี่สิ
ยก
ได้เลยเก็บอยู่
นี่พี่น้องเอ้ย เข้าถ้วยที่สามแล้วมั้งนี่
ถ้วยมันปุ่นน้อง
พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บแฮง
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ หวาน ออกกันเลย ตัว
ครับผม
มา มา แซ่บแซ่บพี่น้อง คือเขาแล้วเขาไปนอนอักไปนอนใต้ นั่งนั่งเลยใช่ไหม
มาพี่น้องแซ่บๆ ยายอิ่มละ
ยายอิ่มแล้ว ยายก็เลยมาเป็นมือกล้องให้ แซ่บๆ เด้อ
แซ่บมากพี่น้อง
เกลือสายบัวครับ
ก็ยายสิอิ่ม ยายไว้หุ่น
ยายอ้วนนะ
ยายอ้วน
ยาย
นึ่งปลาก็แซ่บเด้อพี่น้อง
ผักหลายเนาะ
กินสองคนก็ <laughs> กินห่างแซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย เออ
กินสองคนละ
อาจารย์น้ำลายไหล อันน้ำลายไหลกับตาทองด้วยนั่น <laughs> นั่นตาทองเออ กินหลายบ่อ้วน
พี่น้องเอาข้าวแหมเด้อ มาข้าวแหม
หุงข้าว หุงข้าวหม้อ หุงข้าวหม้อก็แหมจังซี่เลยจ้ะ
หุงข้าวหม้อดิน
เอา
หุงข้าวหม้อดินมันจะเป็นจังซี่จ้ะ ข้าวแหม
เป็นตาน่ากินบ่พี่น้อง ข้าวแหม คนเฒ่าเขาว่าแต่กี้ กินข้าวแหมหน้ามึน <laughs> คนเฒ่าเขาว่าอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะไผหน้ามึนมาพอ
มึน
กินข้าวแหมหน้ามึนอีหลี คนเฒ่าเราเว้า แม่นบ่พี่น้อง
คำใหญ่ๆ
เออ ผักบ่พี่น้อง มา มา เบิ่งติล่ะ
นี่เด้อ
เออ
พระเอก นางเอกวันเนี้ย
นางเอกในงาน
ผักขม
ผักขม กับผักบัว
กับผักดอก กับผักบัว สิไปหาวังเว้น
เออ พี่น้อง พี่น้อง พ่อกับลูกกินแข่งกัน <laughs> เออ แซ่บๆเลยมื้อนี้เนาะเฒ่า เออ
พี่น้อง
เป็นย่อหม้อนั่นมาแน่เลยเขา
ตาทองหุงไว้สองหม้อเลยตาทอง เออ มือกล้องนี่ก็ <laughs> นั่งแต่แนมแต่อันนี้อยู่
มันคือน้ำลาย
ยายกินข้าวบ่ มื้อนี้มันเป็นจั่งใดดอก
กินข้าวบ่แซ่บบ่ยาย
กินข้าวบ่แซ่บ
เป็นหยังมื้อนี้คือกินข้าวบ่แซ่บ
บ่ มันยึงท้อง <laughs> ท้องละ ยายยึง เป็น โอ๊ย ยังว่าเป็นงอกๆแงกๆเนาะพี่น้องเนาะ กินหยังก็บ่แซ่บ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วก็ลงหน้าลงหลัง <laughs> เออ
แบบว่าแล้วก็
หัวตั้งแต่ตาทองกับลูกสาว
ก็จะไปหาหยัง
เออ หาหยัง
ดินก็แห้งแห้ง หาหยังดีเนาะ
หาทุกอย่างที่กินได้เนาะพี่น้อง ลงท่งลงท่า ก็หาพร อ้อม
เงินมาไป
เออ พรในเงินไงเงินนานเนาะพี่น้องเนาะ ขอเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเด้อ เออ ยาย <laughs> ก็สิเป็นเซาเป็นมือกล้องล่ะ
เขือกรอบครับพี่น้อง เขือในสวนตาทอง
ก็ลองเป็นหน่อย กินแบบว่ากินแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะว่าบ่ติ
ยายก็กินอ่างไว้เพียงแค่นี้แหละ สวัสดีจ้า รักนะทุกคน จุ๊บๆ จะมาติดตามคลิปยายต่อไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ